สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมเรือใบสีฟ้า ความไม่เฉียบขาดอาจพาแมนเชสเตอร์ซิตี้หมดลุ้น สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร 081-335-1942 และ 098-260-4335 และ Line ID @KTA56 เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันหน่อยครับ ต้องบอกว่าประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเชลซีที่เอติฮัดสเตเดียมครับ ไม่ใช่เป็นเพียงประตูที่แบ่ง 1 แต้มไปครับ แต่เป็นการเปลี่ยนจังหวะเกมของการลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้อย่างแท้จริง จากสถานการณ์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะคว้าชัยชนะในลีกครับติดต่อกัน 9 นัดนะโดยเฉพาะในบ้านนะและรักษาแรงกดดันใส่จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลครับแต่ทุกอย่างกลับพังลงในนาทีที่ 94 เมื่อเอนโซ แฟร์นันเดสสอดมายิงตีเสมอครับเรียกเสียงเฮลั่นในเอติฮัดสเตเดียมที่เงียบงันสำหรับเจ้าถิ่น ปล่อย 3 แต้มสำคัญหลุดมือไปนะเหลือแค่ 1 แต้ม ผลที่ตามมาหนักหนากว่าสกอร์ครับ เพราะในช่วงเวลาไม่กี่วันครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำแต้มหล่นไป 4 คะแนนจาก 2 เกมติด ซึ่งก่อนเกมนั้นก็เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไป0-0 ทั้งที่โดยรวมครับสร้างโอกาสยิงได้มากมายครองเกมเหนือคู่แข่งแทบตลอดเวลา ปัญหาสำคัญที่เด่นชัดก็คือความไม่เฉียบคมไม่เฉียบขาดในพื้นที่สุดท้าย ชื่อของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับกลายเป็นประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยสามารถกดไปได้ 38 ประตูในทุกรายการในฤดูกาลนี้ แต่ 3 เกมหลังสุดยิงไม่ได้ อันนี้ไม่โอเค เกมที่เจอกับเชลซีครับคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนครับฮาแลนด์นั้นถูกแนวรับของทีมเยือนจำกัดพื้นที่เล่นได้ไม่สะดวกเลยครับ จบสกอร์ได้ไม่ถนัดถนีครับ จังหวะสำคัญก็ยิงไปชนเสาซะอีกครับ กลายเป็นวันที่มันดูไม่เป็นใจสำหรับเขาแล้วก็ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวเลขอาจยังดูดีครับ แต่ในช่วงสำคัญรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้อาจตัดสินชะตาแชมป์ได้เลยนะโอกาสมีแต่ปิดเกมไม่ได้ครับ สิ่งที่น่ากังวลสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ใช่เรื่องของการสร้างโอกาส ตรงกันข้ามครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลได้เยอะยิงได้แยะกดดันคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่อง แต่ขาดประตูที่2พอประตูที่ 2 ไม่มาเกมมันปิดไม่ได้ครับ ในเกมที่เจอกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเจอแนวรับยืนต่ำมีวินัยเอาตัวเข้าบล็อก แต่เกมกับเชลซีเจอการแก้เกมในครึ่งหลังได้ดีครับ แล้วก็รอจังหวะอย่างอดทน แล้วก็ประมาทนิดเดียวนะเสียประตูสำคัญในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าไม่ดีกว่าไม่เด็ดขาดกว่าก็จบแบบนี้เลยครับ ที่สำคัญก็คือสถานการณ์ตอนนี้ดันมีอาการบาดเจ็บมาเป็นปัจจัยรบกวนอีกครับ ในเกมรับต้องถอดยอสโก กวาดิโอนออกต้องถอดรูเบนดิอาร์ตออก ซึ่งน่าจะเป็นผลสำคัญเมื่อคุณเปลี่ยนคู่เซนเตอร์กลางทางกลางเกมการแข่งขันนะตรงนี้เลยทำให้ทีมนั้นเสียประตูแต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างครับ แต่สิ่งสำคัญมันคือปัญหานับจากนี้ต่างหาก เพราะว่าอาการบาดเจ็บของยอสโก กวาดิโอนครับกระดูกหน้าแข้งแตกและนี่คือข่าวร้ายคืออาจจะพักยาวเลยครับอาจจะจบฤดูกาลนี้สำหรับเขาไปแล้วแต่ในรายของรูเบน ดิอาร์สยังต้องลุ้นอยู่นี่คือการขาด2ตัวผู้เล่นแนวรับที่ดีที่สำคัญที่สุดของทีมซึ่งสั่นคลอนแน่นอนครับตรงนี้ต้องจับตาเลยว่าในตลาดมกราคมนี้นะ ตอนนี้ซิตี้เลยเพิ่มความสนใจไปที่มาร์คเกฮีมากขึ้นครับจากที่ตอนแรกก็มีข่าวว่าสนใจแหละแต่พอนักเตะตัวหลักเจ็บไปแบบนี้ครับอาจจะต้องลงตลาดอาจจะต้องเดินเกมทันทีทั้งที่อีกครึ่งฤดูกาลมาร์คเกฮีจะหมดสัญญาแล้วจะเซ็นฟรีได้แต่ตอนนี้มันอาจจะรอจบฤดูกาลไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณเสียเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดของทีมไป2คนนะแม้คนหนึ่งอาจจะยังไม่รู้ว่าสั้นหรือยาวครับแต่กวาดิโอเนี่ยไปยาวแล้วแน่ๆฉะนั้นการดึงมาร์คเกฮีจึงเป็นเรื่องที่ต้องเดินเกมในตอนนี้ในขณะเดียวกันดีลของแอนทอนเซเมนโยครับก็ยังไม่ลุล่วงนะแต่เชื่อว่าได้แน่ครับแต่เรื่องสำคัญตอนนี้เกมรุกกับผมว่าระดับหนึ่งมันคือความหลากหลายกำลังจะเพิ่มขึ้นจากการได้เซเมนโยนี่แหละแต่เกมรับนี่น่าเป็นห่วงสัญญาณในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ผ่านครึ่งฤดูกาลแล้วครับการตาม6แต้มแล้วกลับมาแซงอาร์เซนอลถามว่ายังมีความหวังไหมเป็นไปได้อยู่แล้วซิตี้เคยทำได้และใช่ว่าจะทำไม่ได้อีกในฤดูกาลนี้เพียงแต่ว่าความสม่ำเสมอเนี่ยแหละครับคือสิ่งสำคัญทีนี้การที่จะกับไบรตัน เรือใบสีฟ้าจะหลุดจากการฟอร์มสะดุดนี้ได้หรือเปล่า จะรับมือกับการเจอไบรตันทีมที่แหมสร้างความเจ็บปวดใจเมื่อต้นฤดูกาลนะแต่ว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta ครับจำลองการแข่งขันและบอกว่าซิตี้มีโอกาสคว้าชัยชนะ 63% ในขณะเดียวกันตามสถิติครับไบรตันไม่เคยบุกชนะซิตี้มา 15 เกมติดต่อกันแล้วถือว่ายาวที่สุดเลยแต่ว่าฮาแลนด์ครับที่ผ่านมาแล้ว3เกมยิงไม่ได้และปกติฮาแลนด์ไม่เคยเท้าบอดนะใช้คำแหมพูดเพราะด้วยไม่เคยเท้าบอด4นัดติดครับฉะนั้นหมายความว่าเกมนี้เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์จะกลับมายิงประตูได้ถ้าเอาตามสถิตินะครับภาพรวมก่อนเกมเนี่ยแน่นอนมันไม่ work แหละเพราะจบลงแบบเสมอมา1เกม2เกมติดแล้วโดยตลอดอาชีพของกวาร์ดิโอล่าครับการเสมอในลีก3ครั้งติดต่อกันอ่ะมีไหมมี2ครั้งครับครั้งแรกคือปี 2017 นานไหมฮะอีกครั้งคือปี 2023 นั่นก็3ปีที่แล้วเช่นกันฉะนั้นหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกที่สำคัญอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลในวันต่อมาหากชนะคือการไล่บี้คือการกดดันทีมของอาร์เตต้าได้ก่อนเลยหัวใจสำคัญก็อย่างที่บอกครับการเรียกฟอร์มถล่มประตูกลับมาของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ผมเสียวเหลือเกินนะฮาแลนด์เนี่ยเวลายิงไม่ได้ยิงไม่ได้พอกลับมายิงได้แกมักจะเบิ้ล <laughs> ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้และที่สำคัญครับไบรตันเนี่ยเวลาเจอฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ยิงใส่ไบรตันได้ตลอดใน4เกมหลังที่เจอกัน อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจในขณะที่ไบรตันครับเวลาที่เล่นเกมเยือนส่วนใหญ่จะต้องเสียประตูนะใน3เกมหลังสุดนะนี่หมายความว่าฮาแลนด์จะยิงเบิ้ลหรือเปล่าพรุ่งนี้คืนนี้นะเดี๋ยวรอดูกันสภาพทีมของเฮเซเลอร์ครับเพิ่งจะชนะในเกมล่าสุดที่เจอกับเบอร์ลี่หยุดสถิติที่ไม่ชนะใครมา6เกมไม่รู้ว่าถือว่าฟอร์มกลับมาหรือยังเพราะฟอร์มแกกระท่อนกระแท่นครับไบรตันเนี่ยบุกสนุกแต่เกมรับปกติเนี่ย มันก็ไม่น่าจะแย่ขนาดนี้แต่6เกม7เกมที่ผ่านมามันไม่โอเคนะไม่โอเคเลยแต่ว่าการมาเยือนเอติฮัดอย่างที่บอกครับสถิติส่วนใหญ่เป็นของเจ้าถิ่นแล้วอาจจะเป็นการประสานงานของตัวเก๋าครับแดนนี่เวลเบกกับเจมิลเนอร์ก็เดี๋ยวรอดูกันนะส่วนตัวที่ไม่ได้ลงของซิตี้เองอย่างที่บอกไปครับยอสโก กวาริโอนกับรูเบนดีอาร์ตส่วนซาฟินโยนิโก้กอนซาเลสเนี่ยต้องประเมินความฟิตก่อนแต่นิโก้กอนซาเลสนี่ไม่ต้องห่วงเพราะโรดี้กลับมาได้แล้วแล้วกลางนิ่งขึ้นมากรายานเอ็ดนูรี่โอมามามูดไปศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ฉะนั้น11ตัวจริงเนี่ยมันน่าจะเป็นดอนนารุมม่านะนูเนสโอเลลี่แบ็กสองข้างคู่เซนเตอร์จำต้องใช้คูซานอฟกับนาธานอาเก้ครับกองกลางโรดี้มาขนาบด้วยทิจนี่ไรเดอร์กับแบร์นาโดซินวาและฟิลโฟเดนซ้ายแชกี้ขวากองหน้าเป้าเออร์ลิงเบราฮาแลนด์และเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า ค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถเอาชนะไบรตันสร้างความกดดันใส่อาร์เซนอลได้หรือไม่บอกเลยว่าถ้าไม่ได้เกมนี้โอกาสลุ้นแชมป์ต้องใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงแบบแทบจะยกธงขาวได้เลยครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับเรือใบสีฟ้าวันนี้จะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าหลังจากบอร์ดมา2เกมนะบอร์ดแรกคือ 0-0 บอร์ด2คือ 1-1 วันนี้เปิดบ้านเจอไบรตันขอเสียงหน่อยครับพูดคุยกันหน่อยหากพูดคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ